เกมบันไดงู
ลองลิงได้ยังได้งูนะครับ
เชิญครับ เชิญครับ ข้าวกระดิบได้รอบแรกก็ขายแล้ว
อ๋อความจริงตั้งแต่ปีที่แล้วนะปีที่แล้วเราก็คิด ให้ให้คึกคักแล้วก็ จะหาบรรยากาศสมัยรัชกาลที่ห้านะเพราะว่า พระองค์เจ้าทองแถมถวัลย์วงศ์กรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจท่าน ถ่ายหนังสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ก็มีงานวัดเบญจเนี่ยแล้วในหลักฐานก็ท่านไปออกร้านฉายหนัง ทุกปีตั้งแต่ปีแรกที่จัดงานรัชกาลที่ห้าท่านจัดงานท่านปฏิสังขรณ์วัดวัดเบญจซึ่งเป็นเป็นวัดราชเนี่ยนะให้ขึ้นเป็นเป็นวัดหลวง แล้วก็ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เนี่ยท่านก็จัดงานวัด เพื่อที่จะหารายได้มาบำรุงวัด แล้วจัดต่อเนื่องกันมาจนจนสิ้นราชการนะครับและทุกปีเนี่ยก็จะมีออกร้านให้เจ้านาย ทรงกรมต่างๆมาออกร้านขายของร้านการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ กรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจท่านจะมีร้านประจำคือร้านฉายภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นก็ก็จะเกี่ยวข้องกับท่านตรงนี้ นะแล้วบรรยากาศของงานวัดมันก็สนุกสนานนะก็เลยจัดเป็น เป็นประเพณีว่าด้วยนะเพราะว่าท่านท่านเริ่มฉายหนังตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตอนนั้นหนังเพิ่งเริ่มเกิดนะเป็นในห้าปีแรกของหนังเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องราวยาวๆนะมันก็จะเป็นหนังสั้นๆม้วนละหนึ่งนาทีอะไรก็ได้ที่เคลื่อนไหวกระดุกกระดิกนะจากเหตุการณ์จริงหรือจัดแสดงฉากเล็กๆน้อยๆตลก ตีหัวกันอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นที่ที่ที่เอามาฉายเนี่ยคือหนังที่ท่านถ่ายเองเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ห้า นะครับแล้วก็ตามเสด็จที่ต่างๆแต่ว่าน่าเสียดายที่เราเราไม่พบฟิล์มหลงเหลือมาเลย แล้วก็ก็เลยฉายหนังในยุคที่ที่ ตรงกับสมัยของท่าน ขณะเดียวกันท่านท่านเป็นเป็นนักฉายหนังด้วย นะท่านสั่งซื้อหนังจากต่างประเทศเข้ามาด้วย โดยเฉพาะตามเสด็จยุโรปครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยท่านท่านท่านซื้อหนังเข้ามาฉาย ฉายที่วังของท่านเองนะครับ ที่แพร่งสัมปศาสตร์นะ ขายตั๋วให้คนเข้ามาดูนะแล้วก็หางตั๋วเนี่ยจับฉลากบางทีมีรางวัลใหญ่คือ รถมอเตอร์คาร์คือคือรถยนต์นะอย่างมีครั้งหนึ่งท่าน ขายตั๋วแล้วก็จับฉลากพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จมาเป็นประธานในงานแจกรางวัลครับคนที่ โชคดีได้รางวัลเลย แล้วก็ให้โรงหนังต่างๆเช่าหนังที่ท่านหามาซื้อมาแล้วก็ที่ถ่ายเองออกฉายตามโรงหนังด้วยครับ แต่แต่อย่างอย่างของของปีที่แล้วเรามีขนมเบื้องปีนี้หา หาไม่ได้ขนมเบื้องเนี่ยก็เพราะว่า พบข่าวในหนังสือพิมพ์ ตอนที่ท่านเสด็จในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จกลับจากยุโรปครั้งที่สองเนี่ยท่านซื้อหนังเข้ามา ชุดหนึ่ง กรมหลวงสรรพสาตตามเสด็จแล้วถ่ายหนัง ถ่ายหนังก็เสด็จประพาสยุโรปด้วย แล้วก็เอามาฉาย ที่วังกรม กรมพระยาดำรงนะครับ เจ้านายต่างๆก็ มาชุมนุมทอดพระเนตรกันกับพระเจ้าอยู่หัวด้วยเนี่ย ทางวังเนี่ยก็ทำขนมเลี้ยงก็ในบัญชีรายการก็มีขนมเบื้อง นั้นเราก็พยายามหาที่ เกี่ยวข้องอะไรมาเพื่อ ให้ได้บรรยากาศนะ ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่เราจัด เป็นงานวัดนะก็ก็ผ่อนคลายปีก่อนหน้านี้เราเป็นการบรรยายการอภิปรายทางวิชาการนะครับนั้นเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฝนฝนไม่ตกแต่เราก็เกรงฝนตกนะเพราะเดือนตุลาคมก็จัดมีเต็นท์มีอะไรแต่แต่บรรยากาศก็ดีฝนฝนไม่ตก แต่ปีนี้เนี่ยนอกจากฝนตก ตั้งแต่ตอนเริ่มงานตอนนี้หยุดแล้วเนี่ย แต่ว่าจิตใจของผู้คนนะ เวลานี้เราก็รู้กันนะคนไทยก็ ไม่มีกระจิตกระใจนะในเรื่องบันเทิงไงเพราะทุกคน เป็นมีปัญหาเดียวกันเรื่องประสบ ภัยน้ำท่วมถือว่าใหญ่ ในประวัติศาสตร์ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น คนก็อาจจะมามาน้อยกว่าปีที่แล้วนะเพราะเรื่องของประสบภัยแล้วฝนก็ตกการคมนาคมอะไรต่างๆครับ ทีนี้เราก็เลยในงานปีนี้นอกจากมีความสนุกสนานอยู่ ก็ มีการหารายได้จากการขายของซึ่งขายในในราคาแบบสมัยก่อนนะ เพื่อเป็นกองทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะก็เป็นการให้ได้มีการช่วยกันบริจาคด้วย ครับตอนตอนนี้ก็คิดว่าต่อไปทุกปีก็คือวันเราตั้งเป็นวันสัมปสาทนะครับ เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านมันเป็นวันคล้ายวันประสูติจริงๆแล้วเป็นวันของการฉลองนะเป็นความความยินดีแล้วก็จัดงานเพื่อเพื่อให้คนไทยเราโดยเฉพาะคนในวงการได้มารำลึก นะวางดอกไม้รำลึกของท่านเพราะท่านเป็นคนที่มาก่อนใครนะเป็นคนไทยคนแรกที่ถ่ายภาพยนตร์ที่บุกเบิกการถ่ายถ่ายภาพยนตร์ฉายภาพยนตร์ขึ้นในแผ่นดินเนี่ยนะ ก็จะเป็นหนึ่งวันในปีหนึ่งก็มารำลึกถึงท่านมาพบปะ มารื่นเริงมาเรียนรู้อะไรต่างๆครับ